Strabag เป็นกลุ่มวิศวกรชาวยุโรปที่พัฒนาเทคโนโลยีสำหรับงานก่อสร้าง โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เวียนนา Strabag เป็นหนึ่งในบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ซึ่งรับงานทุกประเภทที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมก่อสร้าง ในปี 2015 เราเริ่มนำโดรนเข้ามาใช้ในงานสำรวจ และงานข้อมูล 3 มิติ เพื่อตอบสนองทั้งภายในองค์กรและลูกค้าภายนอก ซึ่งการบูรณาการในลักษณะนี้มีผลกับการทำงาน ช่วยลดความซับซ้อนในหลายขั้นตอนของการทำงาน การวาง Ground Control Point หรือ GCP เคยเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลา ในอดีตเราจำเป็นต้องวาง GCP 20-40 จุดต่อตารางกิโลเมตร ซึ่งใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในการทำงาน แต่ด้วยการใช้ Phantom 4 RTK เราสามารถลดการวาง GCP ลงเหลือ 3-5 จุด หรือแม้แต่ไม่วางเลยในบางกรณี สำหรับเราแล้ว Phantom 4 RTK เป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาและทำให้การสำรวจเพื่องานก่อสร้างด้วยโดรนง่ายขึ้น The Phantom 4 RTK มีขนาดกระทัดรัด และมีความยืดหยุ่นต่อลักษณะงานที่หลากหลาย และยังเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับทีมของเราที่ Strabag การทำงานในระบบ RTK เราเลือกใช้บริการ RTK บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อข้อมูลที่มีความถูกต้องมากขึ้น และสำหรับพื้นที่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนัก DRTK to Base Station เป็นอีกทางเลือกที่ทำให้การทำงานมีความสะดวก แบตเตอรี่ที่บินได้ยาวนานถึง 30 นาที ส่งผลให้สามารถทำการบินครอบคลุมในพื้นที่ใหญ่ได้ในการบินเพียงหนึ่งเที่ยวบิน Phantom 4 RTK มาพร้อมกับโปรแกรมวางแผนการบิน ซึ่งถูกติดตั้งมาในรีโมทคอนโทรล รวมไปถึงข้อมูลภูมิประเทศที่จำเป็น เพื่อการวางแผนการบินที่ง่ายและมีประสิทธิภาพ ด้วยระบบการทำงานที่ออกแบบมา ช่วยให้เราได้ข้อมูลดิบที่เชื่อถือได้ และง่ายในการ process และส่งผลไปถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่มีความถูกต้อง ถ้าพื้นที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะบินได้ภายในหนึ่งเที่ยว Phantom 4 RTK จะกลับไปเริ่มที่จุดสุดท้ายโดยอัตโนมัติ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว กรณีไม่ได้วาง Ground Control Point ความถูกต้องของข้อมูลในแนวราบสูงสุดถึง 3 เซนติเมตร ซึ่งเป็นข้อมูลฐานที่สามารถนำไปสู่ข้อมูลที่มีค่า ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณปริมาตร การสร้างแบบจำลองภูมิประเทศ หรือแม้แต่การติดตามความก้าวหน้าของการทำงาน Phantom 4 RTK ยังคงมีการทำงานให้เลือกระหว่าง RTK และ PPK หลังจากการบิน ข้อมูลจะถูกอัปโหลดจากพื้นที่การทำงานไปยังคลาวด์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ process ข้อมูลลงบนโปรแกรมตามแต่ลักษณะงาน ข้อมูลที่ได้จากโดรนครอบคลุมในทุกลักษณะงาน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในการทำแบบจำลอง 3 มิติความละเอียดสูง รวมถึงการประเมินในส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ต้องขอบคุณกระบวนการเก็บข้อมูลที่น่าเชื่อถือของ Phantom 4 RTK ที่ทำให้วิศวกรได้ข้อมูลแบบจำลองที่มีความจำเป็น เกี่ยวเนื่องกับโครงการที่ทำและมีข้อมูลพร้อมให้วิศวกรดาวน์โหลดได้ในทันที Phantom 4 RTK ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพในอุตสาหกรรมก่อสร้าง และจะมีบทบาทในกระบวนการทำงานอย่างแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ ในระดับนานาชาติ ในฐานะที่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรม เราตั้งใจที่จะสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบด้วยคุณภาพสูงสุด และเสร็จตรงตามกำหนด Phantom 4 RTK มีส่วนอย่างมากในหลากหลายมิติ เราพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าพร้อมกันด้วย Phantom 4 RTK